สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องวันนี้เราเป็นปอบจ้ะปอบหยิบ มามามาพี่น้องมากินน้ำกันจ้าผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ายายน้อยสายปอบจ้าวันนี้สายปอบมาค่ะ จ้าเอ๋ ปอบหยิบค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าตับหวานๆพี่น้องแก้ว บีขมๆจ้ะ อืม อืมแซ่บ แซ่บสุดยอด กินกับข้าว <laughs> ข้าวเหนียวห้าบาท อืมข้าวเหนียว อืมอีพอเมีย
อะไรอ่ะ
ส้มก็มีนะจ้ะ มื้อนี้ ร่วมความสยองไว้กับยายน้อยนะจ้ะ <laughs>
นี่พวกพี่เขาซื้อนี้ด้วย
อะไร
เค้ก
แล้วเขาซื้อให้ มื้อนี้วันเกิดลูกสาวลูกสาวหลายยายน้อยจ้ะ
พี่ที่ทำงาน
แต่หล่อนบ่ออกกล่องนั่น อายุครบยี่สิบเอ็ดแล้วจ้ะ วันนี้
ต้องไปโบท็อกซ์ด้วยเหรอคะ
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ อ้าว ขาดได้หน่อยกับพี่การนี่ด้วยจ้ะอืม
เอาไว้กิน ผมไม่กินหรอก
ให้แม่กินก็ได้
เออ
น่าจะไปทำงาน
ไปเลย แบบเหนียว
เลี้ยงลูกเลี้ยงงาบ เฮ็ดมาหลายๆก็มันจะกินบ่ดอกจ้า กินแต่พออิ่มนะจ๊ะเนาะ ใครบ่กินก็มาให้กำลังใจก็ได้นะจ๊ะ ใครบ่จะเห็นตอนอ้ำก็หันข้างให้ยายน้อยก็ได้ <laughs> อืม สมห่อละเก้าบาทซื้อเจ้าไม่จ้ะ เจ้ามื้อนั้นซื้ออยู่ตลาด ข้างนี้อืม หิวข้าวพร้อมพี่น้องจ้ะ ทำยังไงเนาะพี่น้องเนาะอืม ผู้ใดก็จะนายยายน้อยเด้อจ้า แจ่วกำลังขมพอดีเลยพี่น้อง รอบสอง มาตามสัญญาบ้านก็บอกว่าจะกินลาบเนาะจ้ะเนาะ มันสิลงเครื่องหนึ่ง บ่ลงเครื่องหนึ่งนะจ๊ะ จัดมาสวยงามพี่น้อง สวยงามบ่ หน่อยลืมเบิ่ง ตับหวานๆจ้ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
แม่รู้ไม่เลยละ
อันนี้ไปซื้อมากจ้ะ อันนี้ไปซื้อเนื้อมาหั่นเอง แต่ลาบเนี่ยเพิ่นลาบให้ ใบบัวบกพี่น้อง สะระแหน่ก็มี
หาอะไรแม่
นี่หน่อยห้าข้าวเหนียว เมื่อเราห่อหนึ่งนี่ห่อสอง
พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
อะไรพอ
ข้าวเหนียวอ่ะ เดี๋ยวก็บอกอิ่ม
ซื้อดีถอกมาให้แม่ครับ อืม พัดลมไปไหน
ก็หันมาทางหนูไง หันไหมล่ะ
ลองเป่ากล้อง อ่ะพี่น้องมา หิวข้าวไหมจ๊ะ อุดยานยายหน่อยบ่ <laughs> ยายหน่อยกินตับด้วย แจ่วแซ่บแซ่บพี่น้อง ตับกระแซบเกี๊ยวกระแซบ มุเจ้าได้กินข้าวกับหยังน้อพี่น้อง อันนี้คือสิมีคน ถอยหลายคนอยู่ <laughs> กินบ่พี่น้องจะแกะให้ สม สมเนื้อจ้ะ มันนี้หน่อยเป็นปอบ ผู้เฒ่าก็ ย่อยยากเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่กินข้าวอยู่จะมา birthday กันทำไมตอนนี้เนี่ยไม่รอให้กินเสร็จก่อน
คิดว่าเสร็จแล้ว
อืม
เหนื่อยเลย
อะไรวะ
มามาเป่ากับแม่อันนี้ มันเกิดลูกสาวจ้ะพี่น้องมามาเป่าเค้กกับลูกสาวก่อนนะ ยี่สิบเอ็ดปีจ้ะ
แม่ลมแรง
เอาปิดน้อง พี่น้องอวยพรให้ลูกสาวคนแน่น้องฟ้า ที่ตากอบบุญจ้ะเขาบ่เขาบ่ท่านอย่างเขาบ่อยากโซ่ปานใดโซ่ไหมลูกมา Happy birthday to you Happy birthday to you นะพี่น้องเนาะขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินทองใช้เยอะๆและอย่าลืมแม่นะพี่น้องเนาะไปลูกไปไปลูกขอบคุณนะคะผู้ใดอวยพรวันเกิดลูกสาวข่อยนะค่ะขอบคุณค่ะ
ขึ้นไปเก็บข้างบน <laughs> เห็นเต็มเลย
มันเกิดลูกสาวข่อย
เก็บอะไร ที่เขาเรียกเมื่อกี้แล้วเดินหนีกันเหรอ
เออ ไม่เห็นนะ
เขาเห็นเธอแต่ว่าเขาไม่เห็นเจ๊ เขาก็ ไปทำงาน
เฮ้ยมันไหลแล้วนะ
อยู่สองแม่ลูกเนี่ยพี่น้องกับเป้า ผู้บ่าวคนเอามาใหายยังก็มาน้ำกันเปิดพัดลมให้แม่หนุ่ง
ไม่ไม่ได้ไปประชุมมาใช่ไหม
อืม
ถามจริง
ไม่ได้ไป
เป่าพัดลมแม่เป่านี่แม่เป่ากล้องแม่ วุ่นวายเนี่ยมันจะเป่ากล้องแม่เปียกมั้งเที่ย
เออเปิดเบอร์หนึ่งพอ อืมโทรศัพท์เอง ตอนแรกไม่คิดเลยว่าจะเป็น
เมื่อกี้เป่าเค้กไม่หนุ่มถ่ายรูปให้ ลืมเป่าเนาะพี่น้อง
อะไรเนี่ย
ลูกกินได้
เป่าใหม่ก็ได้ลูก เป่าใหม่ก็ได้ จุดเทียนเป่าใหม่
ไม่เป็นไร
กินข้ามนี่ก็ล่าพี่น้องไปแล้วล่ะจ่าสิไปเป่าเค้กกับลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะ อืมตบท้าย ตับหวานหวาน
ไม่ใช่
มันต้องเช็ดเลนส์ต้องมอง
ทำไงเนี่ยให้พี่นัทอันนี้เหรอ
อืม
กินไม่ได้ไงต้องสาธารณ
กินได้
ต้องสาธร
กินได้
เออ เฮ้ยนะ ทำทำ
เปิดตู้ให้แม่เปิดตู้
ทำอะไรมาทำอะไร
อืม
แม่จะกอดยัง อ่ะยังเหรอ
เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้หน่อยกะไปไหว้มาไหว้เข้มไหว้จักไหว้บ่ไหว้จักนั่นที่ดอกพี่น้อง เป่าเค้กกับลูกนะจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เนี่ยนะจ้าจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดกินกะเชิญนะจ้าผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
แม่งเค้กมันชอบสุกชอบสุก
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ